วันที่ 17 มีนาคม 2567 ทีมฟุตบอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล ร่วมการแข่งขันอบจ.คัพครั้งที่ 2 ในนามทีมเทศบาลนครนครราชสีมา ในรุ่นประชาชนทั่วไป ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา
ของเวลาในการแข่งขันครับในคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ดำเนินการแข่งขันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ในระหว่างวันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 17 มีนาคม
โคราชของเราเป็นเมืองกีฬา sport city อยู่แล้วนะคะ ก็อยากส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนกีฬาทั้ง 32
3 2 1 เย้
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ แค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ